สวัสดีครับอยู่ในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ ถอดใจเหรอ วิลเลี่ยม ซาลิบา รับอาร์เซนอลไม่ควรขึ้นจ่าฝูงในข่าวนี้ครับ วิลเลี่ยม ซาลิบา เซนเตอร์แบ็กทีมชาวฝรั่งเศสของอาร์เซนอลนะครับ ยอมรับทัพเดอะกันเนอร์ไม่สมควรที่จะได้ก้าวขึ้นไปเป็นจ่าฝูงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังทำคะแนนนะครับหลุดมือหลายเกมในช่วงที่ผ่านมา ลูกทีมของกุนซือมิเกล อาร์เตต้านะครับแทบจะหมดลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีในฤดูกาลนี้นะครับหลังพลาดเก็บชัยชนะเกมในแมตช์บุกเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลให้ตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยเก็บได้แค่ ห้าสิบห้า คะแนนจาก ยี่สิบแปด เกมครับโดยสถานการณ์ตอนนี้นะครับปืนใหญ่เนี่ยมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงไกลสุดถึง สิบห้า แต้มนะครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด แม้ตามทฤษฎีนะครับอาร์เซนอลเนี่ยยังมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ได้ แต่กูรูลูกหนังหลายคนนะครับยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าหากมองจากความเป็นจริงมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ซาลิบาเปิดใจเกี่ยวกับผลงานของต้นสังกัดว่าถ้าลิเวอร์พูลรั้งอันดับหนึ่งมันเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้ แน่นอนว่าช่องว่างมันห่างไกลกันมาก เราต้องพยายามกันต่อไป พวกเขาทำผลงานได้ดีเช่นกัน ผมคิดว่าในฤดูกาลนี้เราไม่สมควรที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูง แต่เราต้องสู้ต่อไปเราอยู่อันดับสองและมีเกมแชมเปี้ยนลีกลงเล่นด้วยเราจะพยายามกันต่อไป ประการหลังเลือดเฟรนระบุทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยมาได้ครับ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วครับ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปครับ ขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับ ดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้ แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ